Garmin Fenix ห้า เอ็กซ์ เครื่องนี้นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือลูกค้าแกะเปิดซ่อมเองนะครับ นี่นะครับคือสภาพตัวเครื่องนะครับ ที่ชาร์จไฟไม่เข้า แล้วลูกค้าก็ซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนเองนะครับพอเปลี่ยนเองเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่นะฮะ ไม่รู้ว่างัดยังไงนะครับ ขั้ว แบตเตอรี่นะครับ ใส่หลุดนะครับ อันนี้ก็สาเหตุตอนแรกก็คือชาร์จไฟไม่เข้าลูกค้าก็ไป ซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยน ก็เข้าใจว่าเป็นที่แบตนะครับ แล้วก็เกิดอาการ งัดนะครับขั้วแบตเตอรี่หลุดแบบนี้นะครับ ก็ยังไม่ทราบว่า เกิดอะไรขึ้นแล้วก็เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ก็ต้องมีอาการช็อตนะครับ ที่ชิประบบไฟที่อยู่บนบอร์ดนะครับ ก็เดี๋ยวทำการใส่ขั้วแบตนะครับ แล้วก็ ตรวจเช็คอาการต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้น โดยปกติแล้วชาร์จไฟไม่เข้า ไม่ได้เป็นที่แบตเตอรี่นะครับ อันนี้จุดชาร์จก็ยังสภาพดีนะครับ สาเหตุ อันนี้คือสายชาร์จของลูกค้าเป็นสายชาร์จเทียบนะครับ ซึ่ง บอกตรงๆว่าสายชาร์จเทียบไม่มี ระบบป้องกันนะครับ มันคือการต่อตรงนะครับ ซึ่งส่งผลอะไรนะครับ เมื่อใช้กับอะแดปเตอร์ระบบ fast charge นะครับ ก็ชิประบบไฟที่อยู่บนบอร์ดก็จะช็อตชำรุดนะครับ ก็นี่คือ หนึ่งสาเหตุที่ชำรุดกัน ในปัจจุบันนะครับ ก็ นี่นะครับคือเหตุผลที่ซ่อมเองเจ็บเอง จ่ายเพิ่มค่าซ่อมนะครับ ก็ตรงนี้ว่ากันไปตามอาการ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณมากครับ